พรานหำเพิ่นสิโชว์ฝีมือครับหลัง สูตรเพิ่นเฮ็ดดีดเพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งลุงหน่อยเพิ่นเฮ็ด
เบิ่งสูตรเพิ่นก่อน เอ็ดเอาเลย เอ็ดเธอมันดีดนะ
ฮะ
เอ็ดเธอเบิ่งเนี่ย
นี่แหละ เอาเฮ็ดปั๊บ
หีดเธอตรงเลย
เฮ็ด
โอ้
ปั๊บเนี่ย
งอจังน้อยเพิ่นว่า
แล้วก็เอ็ดงอจังหน่อยนึง พอมันมาสู้นี่ดีดเลยแมันบ่
นั่น
โอ้ แม่น โอ้ ฉลาดเด้อ
ครับ พรานหำเพิ่นเป็น
เอาแบบ
เป็นคนโชว์ฝีมือมื้อนี้
พ่อน้อยก็เอ็ดมีเป็นถึงขนาดนี้แหละ เอ้า ใช่ล่ะ สมพอพรานหำเพิ่นได้ประจำสิเลยล่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อครับมื้อนี้ มนตรีน้อยร้อยโลกับพรานหำ มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้มาพากันมายามบ่วงครับผม กับจังหน่อยสิออกไปส่องเบิ่งเบ็ด ใส่เบ็ดไว้ 10 หลังครับ ใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งไว้ แต่ว่าใส่เบ็ดเผือกครับ 10 หลัง ปลาเข็งกับรุ่นบักสามตัวป่นอิ่มพุ้นล่ะ สิมีปลากินให้บ่บุ ว่าสิเอาตัวใหญ่ๆ ซั่นดอกปลาก็ได้ ส่องเบิ่งบ่วงกันเด้อครับ บ่ต่ำครับบ่วง สองหลังยังอยู่คือเก่าอยู่ พรานหำเพิ่นยามอยู่ฟากโพนทางพุ้น โอ้ ปีนี้เขาคือนานสอดแท้ปีนี้ โอ้ หน้าเขาก็ได้การอยู่ปีนี้ครับ โอ้ เป็นเงียบๆ เนาะบ่วงมื้อนี้ คือเก่าครับ สามหลังก็บ่ทันต่ำอยู่ครับบาดนี้ ถืกอยู่บ่ เอาหำ ฮะ บ่ มันยามอยู่ข้างโพน เพิ่นแต่งบ่วงใหม่บ่ คันบ่ถืกก็สิใส่ค้างไว้ครับ เพราะว่ามันอยู่ติดนาเจ้าของใกล้ๆ นี่แหละ นี่ครับ หน้าผม โอ้ มื้อนี้บ่ถืกครับบ่วง เพราะมันยามเบิ่งเกือบเบิดซุหลังแล้วล่ะ พุ้นละครับ บาดนี้ก็สิไปลุ้นเบิ่งเบ็ดพุ้นละ อยู่หนองพุ้นละ เบ็ดก็จักสิถืกบ่ถืกดอก เพราะว่าหวังเอาตัวใหญ่เกิน <laughs> จักสิหมานบ่มื้อนี้
เตรียมลงยามเบ็ดแล้วครับ
ลงเบิ่งเบ็ดก่อนครับ อู้นเบ็ดก็ได้ 10 หลัง แต่ว่าพี่ปลาเข็งก็ได้ เหยื่อมัน ปุ่น ซ้ำนี่ก็ป่นอิ่มนะครับ ห้าตัวนี่ <laughs> เหยื่อตัวใหญ่อยู่
เหยื่อปลาเข็ง
เป็นจังไดเนาะ
ใส่เบ็ดใหญ่
สิไปแต่งเบ็ดใหม่พร้อมครับ เปลี่ยนหลักไปเปลี่ยน โอ้ เย็นเห็นน้ำยามมื้อเช้าอะ
มาลุ้นกันนะครับเด้อ ว่าสิถืกบ่
หลายตัวนี้ เอาหลักไปเปลี่ยนใหม่ก่อน หลักมันจะอ่อน
อยู่ไกลฝั่งจักหน่อย พู้นละ รออุ้มไม้อ่างหนองพู้น
สายมันก็เป็นย่อนๆ ว่ะ มันถืกอยู่บ่ เอาหำ
จังหวะ
โอ้ เย็นเย็นเย็น
ครับ
โอ้ ขาบ่ถึงเลยว่ะ เลิกกี่ตัว
ขี่จะร้อนเลยครับนะ คันมันลงนี่ย่านลิบหัวอยู่ น้ำเลิกเติบอยู่
ว้าย
เอาจังตาลุ้นกันนะครับเด้อ ว่าสิถืกบ่ ใส่เบ็ดกินปลาใหญ่มื้อนี้ โอ้ มนตรี โอ้ พ่อน้อยมายามบ่วงพอดีครับ
ได้การเลย ได้การเลย
พ่อน้อยกับลูกเขยเพิ่นมายามบ่วงพอดีครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
มนตรีน้อย 100 โล ยามเบ็ด กำลังมาฮอดบ่
ครับ ก็ลงไป
เป็นได ซูน ซูนบ่
ยังว่าเพิ่นว่าสายงานอยู่ว่าซั่น
ห่วย ห่วย บ่แม่นแม่นแล้วบ่มน เอามันหมานเด้อ
เหยื่อมันหลุดแล้ว
โอ้ย <laughs> โอ้ย แต่เสียดาย โอ้ เหยื่อหลุด ว่ามันปลาใหญ่หลุด อันต่อหน้าไปคือบ่ เบิ่งสายเพียก บ่ดอกติ
เปลี่ยนหลักใหม่มา
ตอนนี้ก็มนตรีน้อย 100 โล ลงยามเบ็ดอยู่พุ้นล่ะครับ กลางหนองกุดกวางพุ้นล่ะ ถ้าเพิ่นยามเบ็ดแล้วยังละไปยามโมงหนูนำเดียวครับ เมื่อวานเฮือหลานเสื้อซอยครับ เสื้ออยู่
ปู๊น พ่อน้อยเพิ่นยามบ่วงไกลๆ พุ้นครับ มาหากิน หาอยู่หากิน เลาะยามบ่วงอยู่ ได้ถืกบ่ <laughs> ปุ๊ มันอยู่ไกลๆ พุ้นครับ โอ้ มนตรีกะเสียบเหยื่อเบ็ดอยู่ครับ เบ็ดหลอนหลายหลังอยู่ ใส่เบ็ดเหยื่อลอย ปลาใหญ่สวบอยู่ บ่ถืก โอ้กำลังสิขึ้นมาครับ มนตรีก็ได้
โอ้บ่ถึกห้อยมันหลุดตัวนึง
บ่ถืก มันว่าปลาถืกอยู่มันหลุดว่าซั่นห้อยเกี่ยวอยู่ครับ
เข้าเบ็ดจังเบิด มื้อเช้ายังมาลุ้นไหม โอ้ แต่ว่าคันถือสิคุ้มมันดอกมันสิตัวใหญ่อยู่ ว่าปลาเข็งบักเทพๆเลยเนาะ
ใส่เหยื่อปลาเข็ง ดิ้นดีอยู่ครับปลาเข็งก็ได้
บ่หมานบ่หมานมื้อนี้ บ่วงก็บ่ถึก
ใส่บ่วงหนูพร้อม บ่วงยามแล้วของบ่ถือครับผม
โอ้หนักว่ะ
ผักบุ้งงามดี
เอา
เก็บผักบุ้งไว้กินกับตำบักหุ่งล่ะครับ
มันสิผัดผักบุ้งบ่จักมัน โอ้ ตอนสิลงน้ำเมาปลาบ่แม่นตัวนี้นะ ลงมาเก็บผักบุ้ง
อันนี้ก็ห่าง สะดุ้งเพิ่น ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆครับ หากินแผนสำรองแล้ววะ
มื้อนี้เราต้องใช้แผนสำรองนะมื้อนี้ ต้องกินผักบุ้งมื้อนี้ผัดผักบุ้งกินกับข้าวเจ้าเท่านั้นแหล้ว หากินบ่หมานแหม อยู่ซั่นก็ต้มกินกับแจ่วปลาแดกเท่านั้นแหล้ว อ้อ ถ้าอยู่ผักบุ้งมันจะยอดงามๆห้อยมันหลุดลงหน่อย
ฮะ
ห้อยมันหลุด
นั่นแล้ว
อันเสือกอันนั้นเป็นฝันๆอยู่ไหมเสือกเกี่ยวไหม
เรียกหยองเลยบ่
มันหยองๆขันเหยื่อดิ้นมันบ่หยองปานนั้นแหมหลังอื่น
ดูดเสยเนาะ
หลังที่สอง
มันมาแซมเปิลไหม
สายมันจะสายเกี่ยวอยู่ติ
สายเกี่ยวอยู่ นี่เดี๋ยวแผนสำรองเฮา ปลาก็บ่ได้หนูก็บ่ได้อีก
ผักบุ้งครับบัดนี้ แผนสำรองก็ได้
เออผักบุ้งละหลาน แนวมันละแล้วง่ายห้อง
โอ้ย ลวกกินกับแจ่วคักก็เลยนี่
นะมาซื้อเลาะหน้าสะพานคอนเวิร์ตมึงกันนะ
ดอกผักตบคือบ่มีเฮือนมียามแล้งบ่
ฮะ
ดอกผักตบนะ
โอ้ดอกผักตบมันต้องนาแรง
อ้อเพิ่นพ่อน้อยเพิ่นย้าย
บ่ลวก
<laughs> ย้ายเบ็ดครับพี่น้องนี่
เบ็ดมาพี่แล้วครับ
เนี่ยกับปูมันยังมีร่อนสองสามหลัง
เหยื่อปูเพิ่น
โอ้ยมาหากินไก่ลุงน้อยบ่หมาน
นี่มันยังละมานสักมือหนึ่งใจเย็นๆหลาน เอาท่านี้เหรอเว้ย
เข้าพื้นที่ลุงน้อย ก่อน
ได้เลย เอาน้ำเดียวนี่แหละเฮาหากินไปน้ำเดียวนี่แหละ
ทางพุ่นบ่ถูกเลยบ่พ่อน้อย
บ่เด้บ่ถือไว้พันหำเลย
ว่าสิเอาของไง
แต่ว่าเหยื่อหลอนอยู่บ่ถือ
อืม
ละลุงก็หวังของใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
ก้อยใส่หมดสมเนาะ
<laughs> ยังเฮ็ดอยู่ยัง
พอดี พอดีมันมือบุญหวะก้อยใส่หมดสมคือสิคักซั่นเนาะ
แม่นตัวอุตส่าห์เก็บผักหอมไว้ทา ได้กินต้มผักบุ้งบ่พี่น้อง
ผักหอมยัน
แต่ว่า ก็ยังมีความหวังอยู่ดอกโมงมีทันได้ยาม
บ่
เบิดอยู่
โอ้เหลือเฮากหลังน่ะบ่
เออถ้าไปยามโมงเฮา
อืม
เอานั่น
บัด
มีลุ้นนะ
โอ้ได้เต็มถุงเลยครับ
เต็มถุงเลยครับบานผักบุ้งบาทที่นี่
<laughs>
ฮะไว้นี่ละบาด
โอ้อันนี้ตื้นแล้วตัวนี้โอ้จะร้อนออกก่อน
หาปลามันมา หากินแถวนี้ครับพี่น้อง ไปผ่านหำผ่านมนเฮาไปยามโมงบาดนี้
เสียงปลาเขานี่
ขึ้นแล้วครับบัดนี้
สายน้ำบุญ
โอ้ถือคือตัวนี้
พ่อน้อยเพิ่นไปหว่านแหฝายก็ได้หลายอยู่ครับ
เปิดกล้องให้พานมนเพิ่นหวัดดีเนี่ยเพิ่นอยู่แต่กลางน้ำ
ได้หลายเติบอยู่เพิ่นก็ได้
โอ้ย
บ่หมานครับมื้อนี้
ไปหวัดดีอยู่บ่วงก็ได้เนาะ
นี่แหละกินผักบุ้งนี่แหละครับ
โอ้นี่ที่เขากับพวกยังมันเครื่องนี่ครับลอยไป
สองอันเลย โอ้ทุกมือเที่ยวร่วม
ด้านนี้ก็ใส่ไว้ตอนนั้นบ่เที่ยวจักเที่ยวบัดนี้มาเที่ยวใหม่ได้บัดนี้
เหลือมองหมู
บ่ทันได้ถูกช่วงมันมา
ที่เลยนะหลาน
ยังน้ำก้นการฟานผิดมาเอา ครับเลย
อันนี้ก็เป็นอย่างท่องเที่ยวกัน ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มองไปอยู่แถวนี้ แม่นบ่ นี่หลงแล้วได้มนเลย
ลงมงบ่
มองเลยเนาะ
อันนี้หมาย
มองน่าเจ็บเลย ตรงนั้นเลย
ใส่หกปะนี่บ่
ที่มันอยู่เพื่อผมอยู่บ่
โอ้ยห้อยมันกัดเหลือมงหมู
โอ้เป็นตาถูกอยู่นี่ใส่
นี่ที่มน อยู่นี่ มาติโอ้นี่ดิ ตามมาเลย แล้วก็นี้ ยังอีก
ง่ายเป็นหยังน้อยหลัง
เอาไหมง่ายเลยบ่
นี่ไม่ใส่หนีเนาะ ผมมาในจักหน่อยนี่
เออ
มาของนี้เนี่ย
ปักลงมา
ตับโมงบิดเบิร์นขึ้นอันนี้
เสียมาเอาเฮ็ดนะ
ตลาด
เอา พานหำเพิ่นสิโซฝีมือครับหลัง สูตรเพิ่นเฮ็ดดีดเพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งลุงหน่อยเพิ่นเฮ็ด
เบิ่งสูตรเพิ่นก่อน เอ็ดน่ะเลยเอ็ดเธอมันดีดนะ
ฮะ
เอ็ดเธอเบิ่งเนี่ย
นี่ละ นี่ละเอาเห็ดปั๊บ อ่า
หีเธอตรงเลย
เห็ด
โอ
มาปั๊บเนี่ย
้
งอจังน้อยเพิ่นว่า
แล้วก็เอ็ดงอจังหน่อยนึงพ่อมันมาสู้นี่ดีดเลยมันบอกโอ้แม่น
นั่น จังสิโอ้
โอ้ฉลาดเด้อ
ครับพานหำเพิ่นเป็น
เอาแบบสาย
พอน้อย
คนโซ่ฝีมือมื้อนี้
เบรก
พอน้อยก็เอ็ดมีเป็นถึงขนาดนี้แล้ว
ใช่ล่ะ
สมพอพันหำเพิ่นได้ประจำ
นี่ใส่ห้อย
สิเลยละของมัน
นี่ใส่หม่องออกนี่ก็ได้เอา
โอ้มองหูสวอนะบ่เอามักมองเรือรถ
มัก
มานี่ละ
มา
เอา
ผ่าน
อย่าว่าได้ถือผู้ใส่หลังเดียวนี่มื้ออื่นเช้า
ห่วยมีแน่แล้ว คืออยู่ได้ปะยังอีกสองหลัง
คันผ่านถึกแน่นอน
คันหัวซุปถือแน่นอนจักสิได้บ่ได้ติ
หลังนี้ตำเบี้ยวอย่าง
ตำเบี้ยวบ่ โอ้ดักไม่เอาหำ
ปีนบ่
เอาไปก่อนก็เลยครับ
อันนี้จะมีสู้นี่ หมดไปได้บาทนี่หมดเลย หลังสุดท้ายเลยมาเบิ่งแน่คนน่ะเบิ่งความฉลาดของมัน
ได้ล่ะ โอ้มันขึ้นกัดต้นเขา
ต่ำมาไทยพี่น้องเบิ่งแน่น่ะบิดละงาง
โอ้มันปีนบ่วงซะเด้อ ครับนี่นะครับผลงานครับพานหำมื้อนี้ครับผม นี่แหละครับแนวได้ผักบุ้งกับผักเกษตรครับผม ไปใส่บ่วงกับบ่หมาน พยายามเบ็ดปลาข้าวกับบ่หมานครับผม เฮ้ยบ่ได้หยังจักอันเลยมื้อนี้เดี๋ยวมากินปลาขังไว้คือเก่าครับอันนี้ก็สิได้ลวกกินกับป่นนี่แหละครับผม เนี่ย ต้มปลาไว้ให้แม่บ้านป่นสู้กินครับ นี่สิไปอาบน้ำต้มป่นใส่อีกับกันกับอีกับปูครับผม กับจีบักพริกใส่ บ่หมานครับมื้อนี้คือว่าแล้วเนาะครับหาอยู่หากินมีมือหมานมือบ่หมานครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมมนตรีน้อยร้อยโลครับผมกับพานหำไปหาอยู่หากินคือเก่าเด้อครับผม มื้ออื่นยังสิแก้โตใหม่ครับเพื่อมันได้ครับผม มื้อนี้กินนี่ล่ะป่นปลากับลวกผักบุ้งออกมามื้อเช้านี่แหละครับผม บ่หมานครับมื้อนี้ ครับจังใดก็ ฝาก ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับผมสวัสดีครับ